คำพูดของลองซิกิทำให้ Hong Changqing พูดไม่ออกชั่วขณะ ในความเป็นจริง Hong Changqing ยังชัดเจนด้วยว่าแม้ว่าเขาจะทำงานหนักและทำงานหนักเพื่อไทเจิ้นดาวทั้งหมดในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาแต่เขาก็ยังไม่สามารถกำจัดหม้อยาของการสูญเสียขาตั้งยาของบรรพบุรุษได้ ท้ายที่สุดมันเป็นสมบัติที่สืบทอดมานับพันปีและสืบทอดมา39รุ่นมันคงจะดีถ้ามันหายไปอย่างเงียบๆโล่งใจ อย่างไรก็ตามสิ่งที่แย่ก็คือฉันซึ่งเป็นศิษย์คนโตที่สืบทอดต่อจากตัวฉันเองรู้เรื่องหม้อต้มยามานานแล้วถ้าส่งต่อจริงๆฉันจะกลายเป็นคนบาปของนิกายตลอดไป ดังนั้นลองซิกิจึงไม่เต็มใจที่จะตำหนิ Hong Changqing และเขาสามารถเข้าใจได้ในใจของเขา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาลองซิกิปฏิเสธตัวตนของหัวหน้าคนที่40อย่างเด็ดขาดดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขายังคงเป็นหัวหน้าของนิกายในสายตาของผู้คนมากกว่า200คนใน ไทเจิ้นดาวและการฝึกอบรมของเย่เชนกำลังจะเริ่มขึ้นและลองซิกินำสาวกไทเจิ้นดาวมากกว่า200คนมาที่จินลิ่งเขาจะยุ่งมากได้อย่างไร ที่สำคัญกว่านั้นฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับเย่เชนได้อย่างไร Hong Changqing ซึ่งรู้สึกหดหู่ใจมากอดไม่ได้ที่จะบ่น ซิกิให้อาจารย์และลูกศิษย์ดูแลเรื่องนี้คุณเพิ่งบอกว่าคุณไม่ต้องการเป็นหัวหน้านิกายเหตุผลก็สมเหตุสมผลและดีตั้งขึ้น เป็นที่เข้าใจของปรมาจารย์แต่ในเมื่อท่านไม่ต้องการเป็นประมุขแล้วเหตุใดจึงไม่บอกโดยตรงไม่เพียงแต่ท่านไม่บอกข้าพเจ้าเท่านั้นแต่ท่านยังใช้ชื่ออาจารย์นำทั้งหมดไทเจิ้นดิสไปจินลิ่ง โดยไม่ขอความยินยอมจากอาจารย์มันไม่เหมาะสมเหรอ ลองซิกิพูดอย่างเสียใจ อาจารย์คุณเป็นหัวหน้าของไทเจิ้นดาวแต่คุณทิ้งไทเจิ้นดาวไว้ข้างหลังและอยู่ในจินลิ่งตามลำพังพี่น้องและลุงลุงรอคอยการกลับมาของคุณอย่างใจจดใจจ่อ ฉันไม่สามารถบอกพวกเขาได้ว่าคุณยอมแพ้ทุกคนแล้วใช่ไหมเช่นไม่มีอะไรผิดที่แม่จะแต่งงานใหม่ ท้ายที่สุดมันเป็นทางเลือกส่วนบุคคลแต่ต้องมีการจัดการที่เหมาะสมสำหรับเด็กๆในครอบครัว ถ้าปล่อยให้มันอยู่คนเดียวก็ไม่มีอะไรผิดปกติหากเด็กๆมองหามัน ทันทีที่ Hong Changqing ได้ยินสิ่งนี้เขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถคุยกับลองซิกิได้เลยดังนั้นเขาจึงได้แต่นั่งบนที่นั่งผู้โดยสารและถอนหายใจอย่างหดหู่ซิกิ ซิกิคุณทำให้อาจารย์ของคุณลำบากใจ ลองซิกิฉีถามเขาว่าอาจารย์มีบางอย่างที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะเข้าใจ Hong Changqing ถอนหายใจและพูดว่าเฮ้คุณไม่อยากเข้าใจอะไร ลองซิกิพูดว่าอาจารย์ฉันรู้ว่านาย เย่มีพลังอันยิ่งใหญ่ฉันรู้ด้วยว่าคุณหวังว่าจะได้รับคำแนะนำจากเมอเย่อย่างแน่นอนแต่คุณไม่จำเป็นต้องสละตำแหน่งในฐานะหัวหน้าของไทเจิ้นดาวใช่ไหมบารมีของคุณในนิกายนั้นเหนือกว่าการเข้าถึงของสาวก หากสาวกบอกพวกเขาโดยตรงว่าหากไทเจิ้นดาวทั้งหมดถูกบูชาภายใต้ชื่อเมอเย่ฉันเกรงว่าจะมีลุงและลุงบางคนที่ไม่เต็มใจที่จะเห็นด้วยกับความเย่อหยิ่งของพวกเขาแต่ถ้าคุณมาข้างหน้าพวกเขาจะไม่กล้าร้องเรียนใด ไม้ยมกโดยธรรมชาติเรื่องนี้จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติใช่หรือไม่เหตุใดคุณจึงยืนยันที่จะส่งต่อตำแหน่งอาจารย์ให้กับลูกศิษย์ของคุณ Hong Changqing คร่ำครวญในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายของเรื่อง นี้มันเป็นก้าวที่ผิดและผิดขั้นตอน ขณะที่เขาพูดเช่นนั้น Hong Changqing ก็ดูละอายใจเล็กน้อยและพูดว่าฉันบอกคุณก่อนหน้านี้แล้วว่าสาเหตุที่ฉันทำหม้อต้มยาหายส่วนใหญ่เป็นเพราะฉันมีแรงจูงใจที่ไม่บริสุทธิ์อันที่จริงมีอีกอย่างที่นี่คุณพูดว่า อัญญประกาศคู่ลองซิกิถามเกิดอะไรขึ้น Hong Changqing ลดศีรษะลงและพูดอย่างหดหู่ในตอนแรก Master Ye ตั้งใจจะให้เขาเป็นครูเพื่อบูชาภายใต้เขาแต่เขาเป็นคนเดียวที่ติดตามและอาจารย์เย่มีความรู้มากขอแสดงความนับถือมอบยาอายุวัฒนะให้ฉัน ช่วยให้การบ่มเพาะของฉันทะลวงไปสู่ความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมิงได้โดยตรง ความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเจิดจรัสลองซิกิอุทาน อาจารย์จุดคุณมาถึงโซเจิ้นนิ่งเรียวแล้วทำไมครั้งก่อนฉันไม่ได้ยินคุณพูดถึงมันเลย อัญญประกาศคู่อะแฮม Hong Changqing พูดด้วยความลำบากใจ คุณก่อนที่ฉันจะมาในตอนนั้นอาจารย์มาถึงสถานะของการบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมิงแล้ว ในเวลานั้นอาจารย์เย่ต้องการให้ฉันดึงความคิดศิลปะการต่อสู้ของไทเจิ้นดาวออกมา และอาจารย์ของฉันใช้หัวใจของวายร้ายเพื่อรักษาท้องของสุภาพบุรุษคิดว่าปรมาจารย์เย่ฉันต้องการสอดแนมความลับหลักของไทเจิ้นดาวดังนั้นฉันจึงปฏิเสธ Master Ye โดยแสร้งทำเป็นว่าไม่ละอายต่ออาจารย์ของฉัน ลองซิกิถามด้วยความงงงวยสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรการบ่มเพาะพลัง เฮ้มันเป็นเรื่องใหญ่ Hong Changqing ถอนหายใจ เมื่อฉันปฏิเสธอาจารย์เย่ในฐานะอาจารย์ฉันเป็นคนเลวจริงๆเป็นหัวหน้านิกายมาหลายปีแล้วฉันค่อนข้างไม่พอใจที่จะให้เจ้านายของฉันรับใช้ผู้อื่นดังนั้นฉันจึงคิดว่าเป็นการดีกว่าที่จะไม่เชื่อฟังอาจารย์เย่ มากเกินไปเป็นการดีที่สุดที่จะให้เขาเห็นในใจของฉันฉันยังมีความกังวลมากมายเกี่ยวกับไทเจิ้นดาวสิ่งที่ฉันคิดเกี่ยวกับอาจารย์ของฉันคือถ้าอาจารย์เย่คิดว่าอาจารย์ของฉันไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โชคดีที่ฉันสามารถให้ฉันกลับไปที่สหรัฐอเมริกาได้คงจะดีมาก ไม่มีทางอาจารย์ลอง ซิกิพูดด้วยความประหลาดใจ เมื่อกี้คุณพูดว่ามิสเตอร์เย่ให้ยาที่ช่วยให้คุณทะลวงไปสู่อาณาจักรซอกเฉินหมิงแต่คุณกินยาที่มิสเตอร์เย่ให้คุณฉันไม่ต้องการทำงานให้มิสเตอร์เย่ใช่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนมักเรียกว่าการค้าประเวณีโดยเปล่าประโยชน์ใช่หรือไม่ Hong Changqing พูดด้วยใบหน้าที่มืดมนโสเพณีสีขาวคืออะไรซิกิสาวๆอย่าพูดรุนแรงนักตกลงอ ลองซิกิพูดอย่างจริงจัง อาจารย์ให้ฉันพูดอะไรบางอย่างในใจในส่วนอื่นแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าคุณเย่ให้ยาอายุวัฒนะชนิดใดแก่คุณ และฉันไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมีฤทธิ์เป็นยาที่รุนแรงและสามารถช่วยให้คุณทะลุทะลวงไปสู่การบรรลุผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมิงได้โดยตรง แต่ศิษย์คนนี้สามารถพูดได้อย่างยุติธรรมเนื่องจากประสิทธิภาพของยาอายุวัฒนะนี้ทรงพลังมากมันต้องประเมินค่าไม่ได้บางทีอาจมีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลอง ซิกิหยุดชั่วคราวเล็กน้อยแล้วพูดว่า ตามที่คุณพูดนับถือครับอาจารย์กิริยาแบบนี้ถ้าผมบอกว่าคุณเป็นโสเพณีเปล่าเปล่ามันก็น่ารักดีอยู่แล้วเพราะผมเป็นศิษย์คุณด้วยจึงพูดรุนแรงไม่ได้มิฉะนั้น ถ้าอยากให้คนนอกมาประเมินฉันเกรงว่ามันจะเลวร้ายยิ่งกว่าการค้าประเวณีโดยเปล่าประโยชน์เป็นร้อยเท่า จุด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 อัญประกาศคู่การแสดงออกของ Hong Changqing น่าเกลียดอย่างยิ่งและเขายื่นมือออกไปขัดขวางเธอ ไม่เป็นไรซีชีถ้าคุณไม่ทำไม่รู้จะพูดอย่างไรคุณควรพูดให้น้อยลงอาจารย์รู้ว่าสิ่งนี้ผิดดังนั้นหลังจากนั้นฉันก็ทำอะไรไม่ได้เพื่อแสดงทัศนคติต่ออาจารย์เย่ฉันจึงเรียกคุณมาที่จินหลิงในฐานะครูและฉัน ต้องการส่งต่อบัลลังก์ให้คุณต่อหน้าปรมาจารย์เย่ อัญประกาศคู่เขาโบกมือและพูดอย่างหดหู่ลองหารือเกี่ยวกับแบบฟอร์มต่อหน้าคุณแล้วพบปรมาจารย์เย่ในภายหลังคุณจะอธิบายกับปรมาจารย์เย่ได้อย่างไร ลองซิกิส่ายหัวและพูดว่าอาจารย์คุณไม่ได้อธิบายให้ฉันชัดเจนสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการฝึกฝนของคุณอย่างไร Hong Changqing พูดอย่างหดหู่ อย่าพูดถึงมันเป็นเพราะฉันต้องการเป็นสีขาว โอ้ไม่เป็นเพราะฉันยังคงคิดถึงความจริงในใจซึ่งทำให้อาจารย์เย่โกรธ ดังนั้นอาจารย์เย่จึงปิดผนึกเส้นเมริเดียนของฉัน มันเป็นสถานการณ์เดียวกับคุณครั้งที่แล้ว และคุณไม่เป็นไรอาจารย์เย่ ช่วยให้คุณฝ่าฟันจากนักรบระดับ5ดาวไปสู่ความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมิงแล้วผนึกคุณกลับเป็นนักรบระดับ5ดาว ปรมาจารย์เย่ ปิดผนึกเส้นเมริเดียนทั้ง4ของฉันโดยตรงบังคับให้ผนึกฉันจากนักศิลปะการต่อสู้ของความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรหมิงสู่นักรบ4ดาว